Navigator ไปกับ JAM
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการลุมพินี วิลล์แจ้งวัฒนะ - ปากเกร็ด คอนโดมิเนียมมุมสูงวิวสวยติดถนนใหญ่แจ้งวัฒนะ ใกล้ทางด่วนเดินทางสะดวกแจ้งวัฒนะและติวานนท์ ใกล้รถไฟฟ้าสายสีชมพู ขนาดพื้นที่ 28.07 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการลุมพินี วิลล์แจ้งวัฒนะ - ปากเกร็ด โดยเริ่มต้นจากเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ ขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนรัตนาธิเบศร์ประมาณ 2.7 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนติวานนท์ จากนั้นขับตรงไปอีก 5.8 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนแจ้งวัฒนะ ขับตรงไปอีก 1.2 กิโลเมตร แล้วกลับรถ ขับตรงไปอีก 800 เมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.